ค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
จะเป็นนักพากย์เหรอ
เราได้ยินเสียงแว่วๆ
ดูแต่นักพากย์ดู
พี่นัทมาโผล่นี่ที่นี่ที่ไหนนะคะเอฟซี
ชอบนะชอบนักพากย์นะลูกนะ
เนาะ นะคะ พี่เพชรไปใส่แล้วนะคะ
ชอบลิเก
อ่า ขอเข้า อ่า เรา เรามาที่นี่ที่ไหน สวยมากนะคะ เอฟ ซี ทุกคนเนาะ
ลูกค้าดูโชว์ไหมครับ
ค่ะ
ลูกค้าดูโชว์ใช่ไหมครับผม
ขอเสียงตบมือต้อนรับ
ค่ะ
กี่ท่านครับ
นะครับพี่ช้างน้องช้างนะครับลงสนามได้นะบัดนี้เชิญครับ
สองค่ะ เดี๋ยว นู่นนู่นนู่นเสื้อสีฟ้าเรียก เดี๋ยวเข้าเข้าทีหลัง
ตบมือต้อนรับหน่อยคร
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวเชิญด้านนู้น
เดี๋ยวขอ
ับ
อ่านะคะมีคนมาต้อนรับนะคะ
น้องพิเศษขุนชรกับด้านน้องสาวฟ้าใหม่ครั
เปิด
บ
อ่า โอ้
มารยาทที่ดีของด้านนะครับน้องช้างว่าไงลูก
ลานแสดงช้างน้อยนะคะเอฟ ซี เดี๋ยวเราพามาดูข้างนอกเนาะ
สวัสดีสวยลูกสวัสดีงามๆสวัสดีครับมารยาทของด้านนักแสดงด้วยครับวันนี้สวัสดีครับ
อืม วันนี้พี่พี่นัทมารีวิวนะคะได้รับ นะคะ
มาชมช้างนั่งทรงยิ้มพิมพ์ใจ
เกียรตินะคะเนาะให้มาโปรโมทนะคะที่นี่ที่ไหนเนาะ
ช้างนั่งเหมือนกับตุ๊กตาน่ารักนั่งให้คุณแม่ไปถ่ายรูปไปสวยหน่อย
อ่า
นั่งแล้วยิ้มหวา
ค่ะ
นๆนี่แม่ช้างออกขอบคุณออกเสียงด้วย
ไป เราไปไหนกัน ว้าวขอบคุณค่ะ
นั่งยิ้มใหญ่เลยวันนี้แม่เรา
อ่า
อ่าซ้ายมือขวามือก็สำรองหาที่นั่งเลยครับขยับเลยครับ
<laughs> ฮัลโหล
การแสดงของเราจะเริ่มทำการแสดงจัดโชว์ก็ช่วงนี้ก็เลยครับช้างทำการแสดงจัดโชว์แล้วก็เดินในเข้ามาเลยนะฮะ
นี่ ที่ไหนนะ เอฟ ซี เนาะ ว้าว
มาแล้วทหารแดงเรามาแล้วครับมาบ่อยแล้วเกินจะฝั่งนี้ เอ้าพิเศษคุณชอนเชิญ
มาแล้ว
ดูตัวเล็กเต้นสักหน่อยนะแม่เนาะ เอาเต้นให้คุณแม่ดูหน่อย ใส่ก้นลูกใส่ก้น เฮ้ย หันก้นมานี่หันก้นมานี่ เอออย่าล้มสู่ลูกหันก้นก่อนหันก้นก่อนใส่ก้นลูกใส่ก้น เฮ้ย อย่างนั้น เอ้า ย่า
เออ
ใส่ย่อ อย่างนั้น ดูก้นก่อนครับ เฮ้ย เอาหันหน้ามา เฮ้ย เรียกน้ำย่อยครับก่อนจะโชว์ เอายืนสองขาดูเลยครับ action เหมือนในแบบหนึ่งสองสาม action
ที่นี่ที่ไหนนะคะ เอฟ ซี ทุกท่าน
อีกทีลูกอีกทีพร้อมแล้วขยับดื้อดื้อ
เออ
อุ้ยเราวันนัดแน่เลยเอาเลยนะครับขอบคุณครับเออขอบคุณนะครับทีหลังที่ใจเย็นกว่านี้นิดนึงเด้อ ยังไม่ได้นับวันทูคอเลย ไปแล้วก็ด้านวิเศษขุนชร เอาดูด้านนางเอกหน่อยครับวันนี้น้องสาวฟ้าใหม่เขาออกมาโยกในลูกมาสายอ้อน เต้นหน่อยลูกเต้นหน่อย เฮ้ย อ้า เฮ้เฮ้ยเต้นเป็นช้างทุกคนอ้าอ้าเฮ้ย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  ช้างแล้วคนเต้นกันแน่วะเนี่ยเฮ้ยเอาพร้อมแล้วเดี๋ยวดู เอาพร้อมแล้วขยับเดินสองขาดูหน่อย
พี่นัทพาเอฟ ซีมาที่ไหนนะคะ เดี๋ยวดูกันเนอะ
ตั้งหลักตั้งท่าหนึ่งสองสามมาแล้วครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอ้โหเก่งมากโอ้โห
เจ็ด แปดเก้าสิบ
เก้าสิบโอ้โห
โอเค ตบมือหน่อยจ้า
เก่งมาก
อะไรก็ขอแถมอีกทีหนึ่งว่าไง จะไปแห้งไร เจ็บหูค่ะเอาอีกทีลูกหนึ่งสองสามเตรียมตัวขยับ one two three four five six seven eight ขอบคุณค่ะ
ศูนย์สี่สี่ โอ้ เออ
เออช้างเดินสองขาไหมลูก เวลาเห็นช้างโชว์นี่ไม่หันมามองเลยนะทีนี้เนาะ <laughs> ชุดต่อชุดก็ฉากต่อฉาก มาดูพระเอกน้อยของเราบ้างครับวันนี้ก็วิเศษขุนชร คุณแม่จำชื่อช้างได้ไหม ออกไปข้างนอกแล้วช้างชื่ออะไรวิเศษขุนชร ตีลังกาโชยดูหน่อย ตั้งหลักตั้งท่า เอายังไงก็เฉินหลงสมหงกินเป่าหนึ่งสองสามยกลำปื้อ เด็กๆกับเด็กอนุบาลยื้อโชว์ก้นโชว์ก้น อีกที เอาเลยลูกจื้อ จะให้นมห้าขวดโอเค ขอบคุณครับ น่ารักน่ารักก็ชุดต่อชุดฉากต่อฉาก ชุดต่อไปก็วันนี้ก็ดูกันต่อกันด้านความสามารถของน้องช้างนะครับวันนี้ออกมาโชว์กันต่อกับช้างป่าลูกโป่ง แตกไม่แตกก็ไม่เสียขุนชรก็เชิญครับ มาเลยน้องมาเลย ตั้งหลักตั้งท่า สีไหนก็สีชมพู สีแดงๆสีเหลืองๆหนึ่งสองสามโป๊ะ เย้ แม่นเหลือเกิน แตกไม่แตกแตกไม่แตกโป๊ะเย้ แน่นอนเหลือเกิน ลูกนี้ไม่พลาดหนึ่งสองสามโป๊ะ แป้วเหนียวไว้พลาดเลย <laughs> เรียกว่าไม่พลาด เหมือนเด็กเขากำลังหัดโชว์ แต่โชว์เก่งก็สองเชือกนี้วิเศษขุนชรกับน้องสาวฟ้าใหม่หนึ่งสองอีกสามลูกฮึบอุ้ย
เฮ้ย
เริ่มไม่แม่นละ ไอแตกก็ไอแตกลูกไอแตก หนึ่งสองโป๊ะ เว้ย
เฮ้ย
เอาให้โดนลูกนี้ไม่โดนแถมอีกสองลูกหนึ่งสองสามโป๊ะ
คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะมันมีเสียงเพลงไม่รู้ติดเพลงหรือเปล่านะคะ
เย้โอเคผ่านครับ
นี่คือที่นี่ที่ไหนนะคะลุ้นักันต่อไปแล้วเฉลยก็สุดท้ายนะคะ
ขอบคุณคร บ น่ารักไหมครับน้องช้างเรานะ